สวัสดีค่ะเพื่อนๆกับป้าหน่อยนะคะ วันนี้ป้าอยู่ที่บ่อตกกุ้งอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ป้าอยู่ที่ บ่อตกกุ้งศรีนครินทร์นะ ป้าจะมาดูอาการตัวหนอนนะคะ ทุ่นตัวหนอนนะ ถ้าใครชอบทรงนี้นะคะ หรือว่าสนใจ ทรงนี้อยู่นะคะ แล้วก็ มาดูอาการกันวันนี้ว่าอาการของทุ่นตัวหนอนเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ มาดูตัวแรกกันเลยนะคะ ทุ่นหนอนนี่ป้าดู ป้าว่าดูง่ายนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครมือใหม่เนี่ย ก็แนะนำทุ่นหนอนเลยนะคะ กุ้งเริ่มจับแล้วนะคะ จับแล้ว ไปแล้วนะ จับแล้ว จับแล้วถอนงี้นะ เพื่อนรอจังหวะนะคะ รอจังหวะทุ่นจมดีๆ ตัวนี้ต้องชัวร์ได้ชัวร์นะ ถ้าจมแบบนี้นะคะ จม นิ่งๆแบบนี้นะ ก็เข้าปากเลย อ่ามาดูตัวต่อไป อันนี้เราอยู่แถวแถวออกก่อน แต่ยังไม่ถึงกับลุยนะเพื่อนๆ จะอยู่รอบนอกก่อนนะคะ ก็ปล่อยปล่อยเขาตามปกติเลยนะคะ อ่า รู้สึกว่ากุ้งจะจับแล้วนะ กุ้งจับแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ไปแล้ว ตัวนี้ตัวนี้ได้ไหมเนี่ย ต้องได้สิเนาะ <laughs> ขึ้นมาแล้ว วันนี้กุ้งจับดีนะคะเพื่อนๆ ถ้าวันไหนกุ้ง ไม่จับนี่ ค่อนข้างเหงาเลยนะคะ แต่วันนี้จับดี ตัวนี้ได้อะไรมาเนี่ย <laughs> ได้ขานะเพื่อนๆ ขาเล็กๆนะคะ ขาเล็กๆนะ อ่า ตัวนี้ มีอาการแล้วนะคะ อ่า เห็นไหม เห็นไหม อ่า จมแล้วถอน จม ป้ารีบวัดไปหน่อยนะเนี่ย ดูสิ น่าจะรอให้จมกว่านี้ จังหวะให้แบบนานกว่านี้ วืดเลย อ่า ตัวต่อไปมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อ้าว ปล่อยนะ รอเขาก่อนใจเย็นๆนะคะ อ่า นี่ ได้ไหม ล้างสาย ล้างสาย ปล่อยอีกแล้วนะ ถอนอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารออ่าจม จมแล้วแต่ก็ยังจมไม่ ไม่ ไม่สนิทอะจมแบบ จมลอยๆยังไง แปลกๆนะ อ่า นี่ ดูสิ ได้ไหม ได้ได้ได้ นี่นะเพื่อนทุ่นหนอนนี่ ดูอาการง่ายนะคะ มือใหม่ก็น่าจะมีติดไว้สักตัวหนึ่งนะ อ่า ก็ ก็ถือว่าเข้าปากนะตัวนี้ เราก็ขยับไป กลางบ่อบ้างนะคะ กุ้งจับแล้ว กุ้งจับแล้ว นี่ จมแล้ว นี่ อุ้ย ป้าวัดเร็วไปหน่อยนะเพื่อนๆ ใจร้อนไปนิดนึงนะ ยัง ยัง ยังจมไม่สนิทดีนะ ป้าว่า อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ มันก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะเพื่อนๆ อ้าว ไปแล้ว ไปไวเลย ไปไว หลุดเฟรม ไปไวแบบนี้ให้ล้างสายไว้นะคะเพื่อนๆ ล้างสายให้ตึง อ้าว แบตหมดค่ะ มาดูตัวนี้กัน ไปละ ไปแล้ว ไปแล้ว จมแล้ว ไปแล้ว ตัวนี้ อื้อหือ วืดนะคะ ไม่เป็นไรเรามาดูแถวมุมมุมขอบขอบมั่ง ตัวนี้นี่ป้ารอมานานเหมือนกันนะเนี่ย มีความรู้สึกว่าตรงมุมนี้เขาจับยากเหลือเกินนะ ตรงมุมมุมขอบขอบเนี่ย แต่ก็ได้มานะ สังเกตว่าทุ่นยังไม่จมเลยนะคะ เพื่อนป้าก็ตัดสินใจวัดมา แล้วก็ได้ด้วยนะ รู้สึกจะตัวนี้ ติด ติด ติดปีมานะคะเพื่อนๆ มาดูตัวนี้ต่อไปแล้ว จมแล้ว จมแต่ไม่นิ่งนะ เดินไปด้วยแล้วก็ มีถอนด้วย ก็รอจังหวะเขาหน่อยนะคะ หลุดเฟรมออกไป จะได้ไหม อ่า ลากมันเข้ามา ยังอยู่นะ แต่ว่าเขาจม จม จมไม่สุดนะคะ เพื่อนจมไม่สุดตัวหนอนนะ ยังมีรอยอยู่นะคะ เลยต้องรอจังหวะเขาก่อนนะ อ่า หลุดเฟรมไป ตัวนี้จะได้ไหม ถ้าจังหวะที่เขาจม ทุ่นตัวหนอนเนี่ย เขาจะเหมือนเหลือส่วนหัวไว้นะ เพื่อนๆ ด้านบนนิดๆอะไรอย่างเงี้ย นั่นแสดงว่ายังยัง ยังไม่จมดีนะคะ ต้องรอให้เขาจมมิดเลยนะคะเพื่อน อ่า แล้วป้าก็วัดมานะ ได้มา ก็ ถือว่าโอเค อ่า เดี๋ยวมาเรามาพาเจ้าหนอน ลุยอ๊อกกันนะคะเพื่อนๆ ดูซิในอ๊อกจะมีไหมนะ อ่า ขยับเข้าไปข้างในเลยนะคะ นี่นะ ป้าว่าดูง่ายมากเลยนะคะ นี่กุ้งจับแล้วนะเพื่อนๆ กุ้งจับแล้วนะ เห็นไหม อ่า ไปแล้ว เดี๋ยว อ่า นี่เดี๋ยวเรา นี่เขาไม่ได้จมนะคะ ยังไม่จมนะ เราก็พยายามประคองสายให้อยู่ในระดับ อ่า ที่ ที่ทุ่น ที่ทุ่นเขาลอยอยู่นะคะ อ่า ยังอยู่ไหม ยังอยู่ไหม เราก็อยู่ในตำแหน่งเดิมก่อนนะคะเพื่อนๆ ความรู้สึกของเราที่จับคันเนี่ย มันจะรู้สึกตึงๆมือนิดนึงนะ อืม ไปแล้ว ไปแล้ว แต่ยังไม่จมดีนะคะเพื่อน อ่า รอ รอเขานิดนึง ส่งสายรอค่ะ ส่งสายรอเขานะคะ ยังไม่จมนะ ยังอยู่ไหม ยังอยู่นะเพื่อนๆ เรา เรารอเขา ให้ได้จังหวะดีๆ ทุ่นจมดีๆก่อนนะคะ แล้วค่อยวัดนะ อืม ทุ่นยังลอยอยู่นะคะ ตัวนี้จะได้ไหม อ่า เห็นไหมยังอยู่ เดี๋ยวเราส่งสายรอเขานิดนึง หลุดเฟรม อ่า มาอยู่ตรงนี้ ลาก ลากมา ลากมาที่ขอบบ่อ วัดยากนะเพื่อนๆ ขอบบ่อเนี่ยเรา ต้องยืนห่างออกไปแล้วก็ไม่เห็นทุ่นว่าทุ่นเขา จมหรือว่าถอนนะ เนี่ย ไม่จมนะเพื่อนๆ เหมือนเขาจับนะ จับแต่ว่าไม่ได้เอาเข้าปากนะคะ จับแล้วก็มาที่ขอบบ่อ ยังอยู่ไหมเนี่ย อยู่ไหมเพื่อนๆ เดี๋ยวเรารอเขาหน่อยนะ เผื่อยังอยู่ อ่ะ ยังอยู่ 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 โอ้ย ตัวนี้ ตัวนี้นี่มาไกลจากในออก แล้วก็ไม่ได้นะคะเพื่อน <laughs> อ่ะ มาดูตัวต่อไป เรามาลุยออกอีกเหมือนเดิม วิธีลุยนะคะเพื่อน จับคันให้ตึง แล้วก็ อ่า เราวนไปตามออกเนี่ย ให้ตัวหนอนนะคะ ลอยอยู่ในลักษณะของที่เขาลอยอยู่ด้านนอกอะนะ ประมาณข้อที่สองนะคะ ประมาณข้อที่สอง เราก็ดึงเขาไว้ ลังเขาไว้ให้ อยู่ อ่า ลักษณะนี้นะคะ เป็นแนวตรงอย่างนี้นะคะ แล้วก็วนไปตามออก ถ้ากุ้งจับ เราหยุดนิดนึงนะ เราจะมีความรู้สึกเองนะ แล้วทุ่นก็ ก็จะตึงๆนะคะ อ่า เดี๋ยวลองดูตัวนี้ได้ไหม เนี่ยนะคะ เราก็จับวน อ่า เราก็ อ่า วนไปตามออกเลย เราก็วนไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ จะเจอตัวไหม อ่า รู้สึกตึงๆแล้วนะ ทุ่น ทุ่นหยุดแล้วก็ อ่า เรารู้สึกว่า กุ้งจับนะ เพราะว่ามันจะตึงๆมือนิดนึงนะคะ เพื่อนความรู้สึก อ่า ไปแล้วเห็นไหม อ่า ถ้าตัวนี้ล้างสายไว้เลยค่ะ ล้างสายไว้แล้ววัดนะคะ อ่า ได้มาแล้ว ถ้าเขาไปไวแบบเมื่อกี้นะคะ ทุ่นเดินไวเนี่ยเราล้างสายเลยนะ อ่า เกี่ยวปีมาค่ะ ส่วนใหญ่ที่อยู่ในออกนะคะ เพื่อนๆเขา อ่า จะจับ จะจับกินเนี่ย ไม่ค่อยมีนะคะ นอกจาก นอกจากว่าจะจับแล้ว อ่า ลากไปอย่างนี้นะ หรือว่าอีก อันนึงก็คือ ตัวเบ็ดนะคะ เหวี่ยงเวลาเราลุยออกเนี่ย ตัวลูกหมุนนะคะ เขาจะทำงานนะ เขาก็จะเหวี่ยงเบ็ดไปโดน ตัวโดนกล้ามแล้วแต่นะคะ แต่ถามว่าจับไหมก็มีจับนะคะ เขาจับ แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้กินนิ่งๆ ยังไม่ได้เอาเข้าปาก ต้องรอจังหวะดีๆนะคะ เพื่อนๆดูอาการทุ่นด้วยนะ อ่ะ เรามาวนกันต่อเลย ก็ นี่นะคะ ดึงสายให้ตึง อ่า รู้สึกยังไม่มีนะ ยังไม่มีเราก็ ปล่อยเขามาอยู่ข้างนอกบ้างนะคะ เราวนสักสองสามรอบแล้ว ยังไม่เจอตัวกุ้งแล้วก็ มาอยู่ด้านนอกบ้างนะคะเพื่อนๆ ต้องขออภัยเสียงเจ้าลักกี้ด้วยนะคะ วันนี้มันร้องทั้งวันเลย อ่า เราปล่อยเขามาอยู่รอบนอกบ้าง เหมือน เหมือนจะมีอาการอยู่นะเนี่ย อ่า เหมือนจะมีอาการ ถ้าเกิดว่าทุ่นหนอนเนี่ยนะคะเพื่อนเวลาจมแล้วเนี่ย ข้อ ข้อยังไม่สุดนะเพื่อนๆ ยังไม่ได้สุดตัว ยัง ยังจมไม่มิดก็อย่าเพิ่งวัดนะคะเพื่อนๆ อ่า ตัวนี้ ได้มาแล้วหลุดเฟรมไป ตัวนี้ได้ อะไรมาเอ่ย อืม เข้าปากเลยเต็มๆเลยนะ เราจะยังไม่หยุดลุยออกนะคะเพื่อนๆ เราลุยกันต่อ พาเจ้าหนอนเนี่ยแหละลุยนะคะ ดูง่าย แล้วก็ เวลาลุยเนี่ย เวลากุ้งจับปุ๊บเนี่ย เนี่ยเขาจะจม เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมกุ้งจับแล้วนะเพื่อนๆ กุ้งจับแล้ว นี่เห็นไหม แล้วก็จะไปแบบนี้เลย ตัวนี้ ตัวนี้ได้สิ <laughs> เอ้ย ได้ไหมเนี่ย ป้าก็ส่งสายนิดนึงนะคะ ให้รอจังหวะเขานะ หลุดมาจากออก แล้วก็ปล่อยได้ไหมเนี่ย อ่า ยังอยู่ ยังอยู่นะคะ ยังอยู่ อยู่มุมจอ อ่า ยังอยู่ได้ไหมอ่ะ วืด อ้าย ตายแล้ว อ่ะ ไม่เป็นไร เรามาอยู่นอกออกบ้าง มาแล้วอาการ ไปแล้ว อ่ะ ไปอย่างไวเลยจับ จับแล้วก็ไม่นิ่งนะ เดินไปด้วย หลุดเฟรมไปอีกแล้ว ตัวนี้ได้ไหม อ้าว ได้มานะคะ ได้อะไรมา เกี่ยวปีมาอีกแล้วนะคะเพื่อน รู้สึกว่ากุ้งเข้าปากน้อยมากเลยนะคะเพื่อนวันนี้ ส่วนใหญ่จะได้ปีมานะ ติดขาก็ติดมาแล้วนะเพื่อนๆ อ้าวเราลุยอ๊อกกันต่อ วันนี้เจ้าหนอนน้อยนี่ สุดยอดเลยนะคะ พาลุยอ๊อกนี่ ก็ได้มาหลายตัวนะ ตัวนี้จะได้ไหม ลุยไปเลย ลุยในอ๊อกไปเลยนะคะ เหมือนกุ้งจับนะ จับไหม เหมือน อ่า กุ้งจับนะคะเพื่อน ไปอีกแล้ว หลุดเฟรมไปอีกแล้ว อ่า เขาจะพาออกมานอกอ๊อกนะ เราก็หาในอ๊อกเนี่ยแหละค่ะ แล้วจังหวะเขาจับเนี่ยเขาก็จะลากออกมา เราก็ผ่อนสายรอเขาก่อนนะ ผ่อนสายรอ ดูจังหวะทุ่นก่อนนะคะ จมนะ แต่ยังจมไม่มิดนะคะเพื่อน อ่า นี่ถอนอีกแล้ว เอ้ย จังหวะจะวัดเนี่ยทุ่นถอน เป็นยังไง เป็นยังไงตัวนี้ อ้าว วัดแล้วได้ ได้ ได้จากในอ๊อกเนี่ยหลายตัวนะคะเพื่อนวันนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ อ่า เกี่ยวตรงไหนมา เข้าปากนะคะ ตัวนี้เข้าปากเลย วันนี้เราจะไม่หยุดลุยอ๊อกนะคะ พาหนอนน้อยตะลุยอ๊อกกัน เรามาต่อเลย เพื่อนๆก็ล้างสายให้ตึง ให้ตัวหนอนอยู่ระดับข้อที่สองนะคะ เราสังเกตหนอนที่ลอยอยู่ด้านนอกนะ ว่าเขาจมที่ข้อไหน แล้วเราก็ล้างสาย ให้ให้ให้ตึงแล้วก็จมอยู่ในลักษณะที่เขาลอยนะคะรู้สึก ว่าตัวนี้ จะมีอาการแล้วนะ นี่ไปแล้วเห็นไหม ไปแล้วนะคะเพื่อนๆส่งสายไปก่อนนะคะ อาการเขาจะเป็นยังไงเขายังไม่จมนะ ส่งสายนิดนึงแล้วเราค่อยรอจังหวะนะคะ ถ้าทุ่นจมลักษณะนี้เขายังไม่จมดิ่งนะ ไม่ได้จมดิ่งแล้วก็ลอยเนี่ย ให้ให้ ให้รอเขานิดนึงนะคะ รอจังหวะส่งสายรอเขานิดนึง อ่า แล้วก็วัดมาได้แล้วนะ เกี่ยวปีมาเหมือนเดิมเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าหนอนน้อยตะลุยอ๊อกนะ เพื่อนๆมือใหม่ก็ป้าว่าควรจะมีไว้สักตัวหนึ่งนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ก็จบแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ